คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอเคค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่แอดชูก้าชูก้ารูในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะ วันนี้กลับมาพบกันกับค่าย PG ลูกรัก โอ้โห เกือบ PP สละลิ้นรัวนะ PG ลูกรักนะคะกับเกม Opera Dynasty นะจ๊ะราชวงศ์โอเปร่าของเรา เกมนี้จะกำหมัดหรือกำไรมารอดูกันนะคะซึ่งส่วนใหญ่แน่นอนว่ากำหมัดนะคะ ไม่ใช่กำไรนะ scatter เป็นสัญลักษณ์ธงนะคะ ทุกคนสัญลักษณ์ Y เป็นรูปพัดนะคะ ตัวจ่ายแพงสุดเป็นสาวงิ้วนะรองลงมาจะเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะมีหน้ากากต่างๆนะคะสัญลักษณ์ตัวถูกจะเป็น AKQJ ตามนี้นะทุกคน มีแบบ feature โบกสะบัดธงอาจจะมีธงแดงแล้วก็ธงน้ำเงินนะ ส่วนตัวแอดอยากจะให้ทุกคนได้ดู feature แล้วกันเนาะเกมนี้ซื้อ feature ได้ด้วยนะจ๊ะว่าแล้วก็ไปเลยแล้วกันขอไปตำๆล้างเกลือหน่อยช่วงนี้เกลือให้พักเลยทุกคนมีใครได้กำไรจาก PG มาก ช่วงนี้มันทำไมแบบแสดงความเกลือออกมาได้มากมายถึงเพียงนี้ ต้องบอกว่าน้องแบบไม่ค่อยจ่ายเลยต้องมันเกลือเกินไปอ่ะซึ่ง อาจจะเป็นการเก็บสะสมในช่วงปีใหม่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ ความเชื่อส่วนบุคคลนะแอดก็มั่วซั่วตุ้มเหล่งไปนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกท่านทุกคนนะอย่าลืมนะแอดก็อยู่เหมือนเดิมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะวันนี้ เอาจริงก็ไม่มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วนะช่วงนี้เกลือสุดๆเลย เกลือเกินไปไหมล่ะเกมไม่ใช่ไรกับเรานักเลยอะ ได้วายได้คิวโอเคสวยอย่างนี้พอคุยกันได้กระเบ็ด5นะล้างเกลือไปก่อนพกมา 6,000 กว่าๆนะคะโดน ตะกี้ไปเล่นค่ายพีพีมาซึ่งน้องก็ไม่จ่ายแอดเลยอะช่วงนี้แบบไม่มีดวงโอ้โหมีผู้หญิงสาวสวยแล้วไม่ได้ใช้น่าเสียดายสุดๆ bet 5ดองเราเลยสิหมุนลุ้นกันต่อไป ลุ้นกันต่อว่ามันจะจ่ายเรากี่โมงโอ้โหไม่ลงเลยอะ เคสวยขอเป็นเจ เจได้ไหมจ๊ะเจไม่ลงจ้า โอ้เกมนี้มันเคยแตกหนักๆอยู่นะทุกคนจะว่าไปแบบนานๆเข้ามาเล่นทีเกมแปลกๆทำแอดแตกได้เหมือนกันว่างั้น ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อ้าวสวย scatter เข้าเฉย oh my god เข้าที่ bet 5แล้ว bet อื่นน้องจะยอมจ่ายเราหรือเปล่า โอ้7หมุนลุ้นต่ออุ้ย อย่าว่านะขอสัญลักษณ์ธงมาก่อน สัญลักษณ์ธงไม่โบกสะบัดนะทุกคนโอ้ยสักทีเถอะขอสักที เอาสักทีอะธงอะธงไม่ได้ให้ทุกคนกดธงนะคะหมายถึง feature ธงนะจ๊ะ อย่ากดธงไงชูก้านะฮึบอ้าวมาแล้วจ้าดังน้อยดอกนี้ได้ดู feature ธงสีแดงเปลี่ยนตัวถูก JKQ ของเราเป็นตัว แพงให้หรือเปล่า ไงเนี่ยโอ้โหฟึบออกไปแล้วมันไม่มีตัวจัดต่ออ้าวได้ดูทั้งสอง feature แล้วถือว่าชูก้า ทำตามปณิธานความตั้งใจตั้งแต่ทีแรกได้แล้วนะ อยากให้ดู feature ก็ได้ดูแล้วโอเคทั้ง feature น้ำเงินและ feature ธงสีแดง ซื้อ bet นะมันบอกให้ซื้อ bet ซื้อสิ มีวายแล้วต้องได้ใช้โอเคเคสวย มีคูณ8ขออะไรต่อได้โปรดนะที่รัก เอ้ย big win ดอกแรกแต่ถามว่า big แค่ไหนก็ big แค่นี้อะ big ทิกเล็กเนี่ย124เบาจัดๆเลยค่ะ สามหมุนลุ้นต่อไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเปลี่ยนเป็น Y แล้วจะได้ใช้กี่โมงว้าวนั่นแหละสวย แต่ถือยังวาวนะจ่ายมา15เองอะเอาได้ J ขอ A แถวหนึ่ง A แถวหนึ่งเพิ่งได้หรือเปล่าได้อยู่ A A สวย ตา bet K ต่ออาเลิศ หน้ากากตัวไหนได้บ้างอู้ไม่มาเลยค่ะ ไม่มาและไม่ลงโอ้เจได้ไหมเจจ๋าคิวโอ้ไม่มีเลย งานเข้าเราแล้วไหม โอ้โหไวสวย ซื้อ bet ซื้อ bet อู้ Q เต็มประธานดอกนี้มาคูณ4เท่านั้น โอ้อย่าบอกนะว่าจบเท่านี้ ยังได้รางวัล big win ดอกที่2ฟืบธงตัวสีแดงปัดตัวถูกออกให้เรานะแต่ว่ามันยังไม่มีตัวไหนจ่ายนะคะ Q และ K และ Q โอ้โหจบแล้ว13หมุนตรงนี้จ่ายมาเพียง314โอ้ยเบาจัดๆเลยอะ ปึ๊บเป็นตัวไหนได้บ้าง ค้างอย่างนี้ใจไม่ดีเลยเดียวตอนนี้ bet 5ของเราเข้า scatter ให้เราแล้ว ฉะนั้นขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยแล้วกันนะคะขอ bet 10ส่วนตัวแอดไม่ได้มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรนะคะโอ้โหตามความใคร่ส่วนบุคคลเลยแบบอยากได้ bet ไหนก็เล่น bet นั้นอะ ใครมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ปึ๊บโอ้โหอุ้ยอุ้ยตัวไหนเนี่ยโอเคสวยเลยได้เป็นตัวเขาเรียกอะไรอะ โอ้ติดอยู่ที่ปากคิดไม่ออกอุ้ยสวยค่ะตรงนี้200ยังเบาอยู่ดี ส่วนตัวบ้านแอดเรียกอะไร โอ้นึกไม่ออก ใครรู้ว่าตัวอะไรอะบอกแอดด้วยมันเป็นที่แต่งหน้าหรือเปล่าโอ้ใช่จริงๆด้วยมันเป็นที่แต่งหน้านะอารมณ์เหมือน blush on นะคะแต่ส่วนตัวแอดคิดว่ามันเป็นแบบของเล่นอะที่มันเป็นเชือก ห้อยๆอะเขาเรียกอะไรอะนึกไม่ออกเลยอุ้ยสวยค่ะได้หน้ากากต่อโอเคได้อยู่ ถึงแม้จะไม่แพงมากแต่ก็เป็นกำลังใจให้แอดได้สู้ต่อ เคเต็มจอได้64เท่านั้น โอ้ยสวยกี่โมง scatter โอ้โห scatter มี2ตัวแต่ไม่ได้ใช้ A N หรือว่า S ควรซื้อ ปึ๊บ K A อุ้ยไหลต่อหน่อยเกมโอเคอุ้ยดอกนี้เต็มจอเท่าไหร่ได้มา100เองอะ ถือว่าเกมดีไหมก็ดีแหละแต่มันจ่ายเบานะส่วนตัวรู้สึกอย่างนั้นนะคะ โอกาสที่จะแตกหนักๆค่อนข้างยากอยู่นะเคสวย ปึ๊บไม่ลงเอาละสิเอาละสิเอาละสิ เอาละสิ รองเท้าโอ้โหอะไรก็ไม่ได้รองเท้าเกือบเต็มจอเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ bet 10นะคะถือว่า bet ไม่สูงมาก เอานะเอานะเกมขอหน่อยนะ เอาเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแตกแต่ไม่แตกสักที โอ้ตัวบาชอนถือว่าเป็นตัวแพงอยู่แต่ว่าไม่มีมาโอ้ได้ตัวไหนได้บ้างไม่มีเลย ไอ้หยาจบแล้วไหมเนี่ยแอดควรทำไงดี ขอปรับ bet แล้วซื้อ bet แปลกๆหน่อยแล้วกันมา bet 16จกไหม อู้ scatter มาเราจะตั้งกี่ตัวเนี่ย12หมุนเนี่ยโอ้โหเยอะอยู่นะ scatter 5-6 ตัวเลยนะทุกคน อ้าวมี feature ธงน้ำเงินฟื้บมาก่อน ปัดตัว Y เปลี่ยนตัว Y แต่ต้องได้ใช้ถึงจะดี ถือว่าคูณต่ำอยู่ตอนนี้อยู่ที่คูณ4คิวตัวไหนได้บ้าง เอามาก่อนจ้าเกม ปึ๊บ เลียมเบดเอามาคิวสวย แต่ตัวคูณต่ำอยู่ดี โอ้ทุกคน12หมุนตรงนี้จูก้าจะได้กำไรกี่โมงเนี่ย เลี้ยง bet มันบอกให้เลี้ยง bet ก็คือให้ซื้อ bet นี้ต่อไปหรือเปล่า โอ้โหรองเท้ามาดอกนี้4คูณ4ได้มา600โอเคสวย อ้าวไหลต่อ ตาเบดเค ไม่ตัวแพงนี่เลยได้ไหม ซื้อเบดนะดอกนี้บิ๊กวิน เอาไหร่963ไม่เยอะมากแต่ก็ดีอยู่ โอ้โหเอได้ ได้ธงมานะธงแดงมานะทุกดอกนี้ปัดตัวถูกไปก่อน ปัดตัวถูกแต่ไม่มีตัวจ่ายไม่มีปลายยกมาเลยโอเคได้เคสวย ต้องไหลต่อถึงจะดี A ต่อและคิวแถว1หน้ากากแถว3หน้ากากมาเป็นหน้าอื่นแทนอ่ะโอ้โหเสียใจ เสียจุยน้องหน้าผู้ชายมีไหมจ๊ะ จบแล้วไหม ส่วนตัวรู้สึกว่าการที่น้องจ่ายแบบว่าเอาทุกคนได้ดู2ฟีเจอร์เลย ทั้งธงแดงและธงน้ำเงินฟ้าฟ้าเลย คูณ2ฟืบไม่มีตัวจ่ายปัดเป็นธงน้ำเงินปุ๊บเปลี่ยนเป็น Y ขอแค่มีตัวแพงข้างหน้าคือสวยโอเค จ่ายตามอยู่ดี โอ้ดวงของเราอะเนาะช่างกุดจูหรูเหลือเกิน <laughs> จะจ่ายทั้งที่จ่ายแค่นี้เองเหรอ สู้มาสักระยะแล้วนะโอ้โหเสียงแหลมมากแม่ เสียงแหลมมากค่ะคุณนิ้วค่ะ ฮึบเปลี่ยนเป็นวายแล้วต้องมีตัวเหมือนกัน2แถวแรกโอเค น้องผู้หญิงแถว3แถว2โอ้ท่านผู้หญิงอยู่แถว2คือแบบได้ตัวแพงบ้างสักครั้งก็ยังดีนะ ยังไม่มีโอกาสได้ดูตัวแพงเลย เลี้ยงเบ็ดโอเคสวย ไอ้หยาเจได้อยู่ สูเบ็ดอ้าว ตาเบ็ดโอเค ซื้อเบ็ดได้เคต่อมา ซื้ออีกทีโอ้โหคูณ10นะเสียดาย ตัวคูณเยอะอยู่แต่ไม่มีตัวจ่าย เฮ้ยน้ำตาสไลด์อีก2หมุน ตอนนี้ตัวคูณเราอยู่ที่คูณ คูณได้ A โอเคสวย แต่ตัวคูณมันไม่สะสมให้เราเลยอ่ะโอ้แย่แล้ว ไม้สุดท้ายก่อนจากลา โอ้โหเราเก็บสะสมหมุนไปถึง20หมุนนะจ่ายมาเพียง 2,000 เท่านั้นโอ้โหไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะนะคะแต่ก็ได้กำไรแหละจากการพกทุนมา 6,000 นะ ได้มาประมาณ 7,000 นะคะ 7,000 นิดๆนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามจัดทำเพื่อความบันเทิงนะคะที่ทักฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะก็เกมเข้ามาได้เกมที่แอดมีแอดเล่นให้แน่นอนแต่ว่าถ้าแอดไม่มีต้องขออภัยด้วยนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วเราเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ